ผมพันเอกอภิชัยวิไลเทศรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่8ครับ
ผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีครับ ขอบคุณครับล่วงหน้าเลยครับ
นะ
อันนี้เป็นสวนพฤกษศาสตร์แต่จะมีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า
จ้ะเอาใจกว่าอีกโน้ตอีกเหรอ
พ.ศ. 2511 ได้มีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ต้นรัง ต้นรัง ไม้เราเนี่ยมีไม้พวกนี้มีประโยชน์ทั้งสิ้นใช่ไหม ไปทำอะไรได้อีกไม้พวกนี้นอกจากร่มเงาอะไร นี่ลูก มาในเมืองอันนี้อยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ก็ได้ใช่ไหมป่าชุมชนก็ดีใช่ไหม เยี่ยม ขอบคุณสุรางคณาชื่อ
สวัสดี
ประโยชน์ในการทำอะไร มือเย็นเยียบเลย ว่าไงลูก ตัวเปียก
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมานำเสนอ
อะไรอีก
ลดความแรงของลมค่ะ
ความแรงลดความแรงของลมแต่ต้นไม้ต้องมีรากแก้วใช่ไหม
ค่ะ ดักจับฝุ่นละออง
ฝุ่นละอองวันนี้ก็มีปัญหา 2.5 อีกใช่ไหม
ค่ะ
นกหนูสัตว์ไง มากินไงต้นขาต้นมะขามก็ไม่รู้ถามว่าต้นอะไรต้นไม้ ถ้าลุงไม่รู้ว่าต้นไม้ก็แย่แล้ว ได้มาจากไหนเนี่ย เฉลิมพระเกียรตินะ อำเภอใช่ไหม อันนี้ตำบลพุแคใช่ไหมจ๊ะ ดูหน้าตาสดใสดีเนาะ เธอปลูกอะไรก็ต้องปลูกจากที่เขาอยากจะกิน ถ้าไปแทนพลาสติกได้มันต้องหาอย่างอื่นเช่นเขาเอาหลอดจากกกเกิดเขามาทำตอนนี้ใช่ไหม มันลดโลกร้อนไง อ๋อเห็ดมาทำหยองหมูหยองนี่อะไร นางฟ้าสร้างการไม่ดีอ่ะ บริษัทสร้างการไม่ดีเนี่ยมีไหม มีเยอะ สำหรับปลาร้าป่ะ ปลาร้าปูดูเลยนะ แล้วปูนี่
ปูก็ยังดีค่ะโอ้ไม่ได้จับ
ถ้าเราขายดองมาใช่ไหมดู เวลาซื้อเขาไปดูที่เขาดองเลยมันสะอาดเปล่านะ
รัฐมนตรีครับท่านพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาพร้อมด้วยคณะครับ
ดูนะ เอานะ จะเอาอะไรมาใช้หมดวันนี้ นะเราต้องใช้ที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่า
ในความทรงจำในวันนั้นที่เคยปวดร้าว เคยโกรธเคืองหัวใจแยกกันเป็นฝ่าย
เคยเจ็บช้ำขอเพียงต้องไม่ลืมง่าย
สร้างตัวขึ้นมา ก็คือที่นี่เส้นทางต่อจากนี้ จงตรองดูให้ดี ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร ไม่ให้ซ้ำเดิม คำตอบอยู่ในใจ คิดให้ดี ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร ไม่ให้ซ้ำเดิม
ในนามหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะประเทศ เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลผู้ประกาศ
สิทธิสปก 4-01 และสมุดประจำตัวแก่พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ โครงการจัดที่ดินทำกินให้
สาวนางสาวสุพิญญาอุดมวัฒนะ 4. นางสุภัตรากิติพงศ์ 5. นางสงวนเกรงสำโรง
มวลทองวันเพ็ง 4. นายประยงทิพย์ประเสริฐ
ก็ขอกล่าวคำสวัสดีกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีที่รักทุกท่านนะครับ ผมก็ทราบว่าทุกคนเดินทางมาจากหลายพื้นหลายที่ด้วยกันโดยใน อำเภอนี้นะครับ ในตำบลพุแคด้วย ก็เห็นรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขนะมาวันนี้เช้าวันจันทร์เริ่มต้นด้วย รอยยิ้มแบบนี้นายกก็มีกำลังใจใช่ไหม ในการที่จะทำงานเพื่อพวกเราต่อไป จนกว่าจะหมดหน้าที่นะ คราวนี้วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็ขอแนะนำนิดนึงคนที่นะครับ เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน ท่านต่อไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายกฤษดาบุญราชนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกษตร ท่านต่อไปว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ ประจำวง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจโทอำพลบัวรับพร รองแม่ทัพภาคที่ 1พลตรีสันติพงษ์ธรรมปิยะ แล้วจากนั้นก็เป็นอธิบดีกรมต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานรับทราบปัญหาต่างๆของพวกเรานะครับ ก็ดีใจ นะ ก็ขอกล่าวอีกครั้งดีใจและเต็มเกียรติที่ทุกท่านให้เกียรติกับผมมาพบกันในวันนี้ สิ่งที่ประทับใจตั้งแต่แรกก็โรงเรียนตั้งแต่ลงฮอมานะก็เห็นนักเรียนต่างๆ ก็ส่งเสียงกันเจียวจ้าวให้กำลังใจที่สนามฮอ และมานี่ก็มีเด็กๆมารับอธิบาย เรื่องรายละเอียดต่างภายใน สวนพฤกษศาสตร์อันนี้นะครับ ผมก็มีความสุขนะ
เยี่ยมชมนะคะ
ครับก็จะถ่ายภาพกับชาวจังหวัดสระบุรี
ที่นี่คืออะไรที่นี่คืออะไรคือสาลีสาลี สระบุรี นี่ผู้แขกใช่ไหม ที่นี่ ที่กินที่นอนนี่ที่นี่